ลือให้แซดช่องดังส่งจดหมายยกเลิกสัญญาก่อนกำหนดนักแสดงสาวแล้ว ก่อนหน้านี้มีข่าวว่านักแสดงสาวหมิวถูกปลดพิธีกรรายการปลดหนี้แบบฟ้าผ่า โดยมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่โทรมาบอกว่ามีความจำเป็นต้องถอดหมิวออกจากรายการ เพราะการแสดงออกที่ไม่เหมาะสมของหมิวในโซเชียลมีเดีย หลังจากนั้นมีข่าวลือออกมาว่าหมิวถูกต้นสังกัดฉีกสัญญาในการเป็นนักแสดงในค่าย โดยมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งออกมาเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวค่ะล่าสุดสาวหมิวได้โพสต์ภาพจดหมายจากต้นสังกัด แจ้งการยกเลิกสัญญาการแสดง โดยหมิวได้เขียนข้อความเอาไว้ว่า โพสต์นี้จะมาขอแสดงความยินดีกับท่านผู้หวังดี คนดีศรีสยาม ที่นอกจากฟ้องรายการไม่พอ ยังส่งเรื่องไปทางต้นสังกัด ตามที่หมิวเคยได้โพสต์ไปแล้ว ยินดีด้วยนะคะ คุณได้ทำลายอาชีพการงานของดิฉัน ที่ตั้งใจทำงานและรักองค์กรมาโดยตลอด คุณทำได้แล้วค่ะเมื่อวานนี้ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจดหมายจากช่องส่งมาถึงหมิวที่บ้าน เนื้อหาเป็นการยกเลิกสัญญาก่อนกำหนด ซึ่งกำหนดหมดสัญญาของหมิวคือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงแม้ว่าจะต้องออกจากบ้านหลังนี้ก่อนกำหนด แต่หมิวกล้าพูดได้เต็มปากว่าหมิวสามารถจัดอยู่ในหมวดพนักงานดีเด่นก็ว่าได้นะคะ ทุกๆงานที่ได้รับมอบหมายไม่ว่าจะเป็นละครหรือพิธีกร หมิวทุ่มเทสุดตัว ทำการบ้าน วิเคราะห์ character ขวนขวายหาเรียนการแสดงเพิ่มเติม ฝึกอ่าน ฝึกพูด ฝึกจนกว่าจะเรียกว่าได้แล้ว ซึ่งได้แล้วของหมิวคือต้องดีที่สุด สิบกว่าปีที่อยู่บ้านหลังนี้มา พี่ๆทุกคนดูแลและเอ็นดูหมิวมากๆ ไม่ว่าจะงานอะไร ก็จะมีชื่อหมิวเสนออยู่ในนั้นตลอด รายการที่ทำตั้งแต่หมอชิด ติดจอ รายการบันเทิง อ่านข่าวบันเทิง หรือแม้กระทั่งเป็นตัว standby เวลาพิธีกรหลักท่านไหนไม่ว่าง ทุกคนก็จะนึกถึงหมิว ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝ่ายรายการ ฝ่ายข่าวบันเทิง ฝ่ายละคร สำหรับการให้โอกาสดีๆ ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา ต้องขอโทษช่องด้วยที่หมิวทำพฤติกรรมไม่เหมาะสม เป็นเหตุให้ช่องต้องยกเลิกสัญญาก่อนกำหนด หมิวน้อมรับผิดและหวังว่าวันหนึ่งช่องจะเอ็นดูและให้หนูได้กลับมาร่วมงานกันบ้างนะคะ ต่อไปนี้หมิวก็ต้องออกมาผจญภัยในโลกที่ไม่มีบ้านคุ้มหัวแล้ว ทุกคนเอาใจช่วยหมิวด้วยนะ หมิวสัญญาว่าหมิวจะยังคงเป็นคนทำงานที่มีคุณภาพ และจะตั้งใจกับทุกๆงานที่ได้รับมา หวังว่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับที่ใหม่ๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย